สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาถ่ายคลิป คำแก้ตัวของน้องเพมนะครับ คือแต่พี่ก็ดูคลิปแล้วล่ะน้องเพมเล่นผิด แชมป์ครั้งที่ผ่านมาใช่ป่ะเพมประมาณนาทีที่เจ็ดอะนะเกิดอะไรขึ้นเพม
โอเวอร์เทิร์นแล้วก็การ์ดในเก็บมันรวมขึ้นมือ
แล้วเอาการ์ดเกตขึ้นมือฮะตั้งใจป่ะ เล่นผิดใช่ป่ะเอาไม่นี่จ่อยเลยน้องเพมจ่อยเลยครับเนี่ยนางสารเขาเล่นผิดกันได้นะครับเอาเพมเขาขอโทษ ขอโทษคนดูก่อนหน่อยนะบอกไม่ได้โกงนะ พี่น้องเพมเขาไม่ได้โกงหรอกครับนี่พอรู้กันที่เขาเพิ่งรู้เนี่ยเขาจ่อยเลยครับว่าเอองั้นออกคลิปบอกหน่อยดีกว่าเป็นเป็นหัวคลิปเดี๋ยวเราจะเล่นบัดดี้เราจะไปดูบัดดี้ลองลองเด็กก่อนแข่งก็เป็นนั้นว่า แชมป์ครั้งที่แล้วเพมพี่ยึดแชมป์นะถ้ากลับยังไม่ได้เริ่มนะครับ ไม่เป็นไรเริ่มต้นกันใหม่นี่ก็โรงงานนรกเรานะครับ โรงงานนรกทางกำลังแพ็ค Shopee Lazada ขอบคุณน้องๆที่อุดหนุนมานะครับใครที่อยากอุดหนุนร้านพี่นะครับก็ ใต้ลิงก์นะครับเอาอีกแล้วใต้คลิปนะครับมีลิงก์อันนี้ก็เด็กๆก็นั่งเล่นกัน เดี๋ยวเราจะไปลอง deck ก่อนแข่ง
มีใครไอเดียโจโดนโดน
มีนี่ไหมพี่ อ่าปะ
อ้าวลอง deck นะครับตอนนี้กำลังโอ้โหนี่กำลังต่อรองซื้อขายการ์ดกันอยู่เว้ย
โชว์ความ
เดี๋ยวต่อรองกันถ่ายคลิปก่อน
โชว์ความกากให้ดูให้โลกรู้
เฮ้ย อ่ะแหมเสียงดังคุยได้ปกติแต่ไม่ต้องตะโกนเพราะนี่ไม่ใช่แข่ง
โชว์ความกาก
เอาวันนี้ลองเล่นเราลอง deck ก่อนแข่งวันนี้นะครับใครแพ้ก็กรรไกรนะครับเสียบตัวเองเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เหลือเลย
เสียบไข่ทั้งบ้าน
เอาเพมเอา เวิร์อะไรวะลองแข่งสตาร์แล้วสตาร์แข่งว่า ไม่ใช่หรือใช่ไม่รู้ไม่บอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่
พี่ขอเอากรรไกรที่ drop ได้ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
เอากรรไกรที่ drop ได้ไหมครับ
ได้ได้แล้วแต่ไว้ตรงไหนก็ได้เราเอาเวอร์อะไรมา
ได้ก่อนครับ
อะไรนะ
เปิดแมสก็ได้เปิดแมสเปิดแมส
ได้ก่อนครับ
เดเกนอ๋อเดเกนอ่ะปิดก็ได้ปิดก็ได้ไม่เป็นไรปิดไว้ ปิดก็ดีละกาสูง
พี่ตามาละ
แล้วเราชื่ออะไรครับ
พี่แต่ ที่เดียวครับ
ชื่อเดีย อ๋อเดียที่แปลว่าที่รักหรือกวาง
ที่รักครับ
อ๋อที่รักใช่ไหมโอ้โหงั้นพี่เรียกเองนี่พี่เออพี่เรียกน้องนี่เออที่รักเนี่ยเหรอไม่เอานะเอาเลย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 ไปจบชนะลงก่อน
เดินไปไหนล่ะ
ชนะลงก่อนครับนี่เป็น deck ลอง deck นะครับก่อนแข่งไม่ใช่ มายืนดูกันนี่ไม่ใช่แมตช์ชิงนะครับพี่
ต่อพี่
เดี๋ยวเราจะแข่งแล้วแมตช์เสร็จเสร็จอันนี้เราแข่งเลย
เรามาดูกันครับ หนาวหมด เหมือนกัน เราควรจะเชียร์ใครดีวะ
พี่หนวดพี่หนวด พี่หนวดเอาขอยต้ามาสองใบแล้วก็มาแพ็คเลยใส่ใส่กล่องเลย
จบแล้ว แตกแล้ว
เฮ้ย ทำไมจบกันง่ายๆอย่างนี้เลยเนี่ย จบแล้วเหรอ หันไม่หันไปคุยเรื่องการนิดเดียวจะเหลือไหมวะเนี่ย น้องเดียเคยมาแข่งยัง
ไม่เคยครับ
เอาไม่เคยเลยเหรอเอานี่มือใหม่อะเนี่ย อ้าวเจอกระดูกเลย ผมเป็นหมาครับผมเคี้ยวกระดูกครับ
ไอเดียชนะให้เราด้วยแถมให้ห้าบาท
สามขี
สู้ มี double สองเหรอ
ไม่มี double
ทำไม
เฮ้ยไม่มีอ๋อโหแล้วเอาอะไรเขาเติมไว้เนี่ยเร็ว
skill
มองไม่เห็น
skill ตัวเองเลส จะโซสแตน สามขี
สามคีตึกตึกตึก
เลส
จบแล้ว หนัก
สามขี
หนักหน่วงมาก
แตกแล้ว
ตอนแรกพี่เอือ
จบแล้ว
เธอ
เฮ้ย
แตกแล้ว
ทำเธอ
อย่างงี้พี่จะอัพดีไหมวะเนี่ย
อยากเจอกับเพมั่งอะ
จบแล้วครับ
อยากเจอกับเพมั่งอะ
ใครอยากเจอเพลงก็เดี๋ยวไปรอบแข่งอ๋อเดี๋ยวพี่ชี้แจงนะครับคนที่เล่นแวนการ์ดนะครับที่ร้านพี่นะครับจะมีการตีบอสพี่จะหาบอสมาหนึ่งคนทุกวันศุกร์นะครับศุกร์นี้เลยเริ่มจากศุกร์นี้จะ ศุกร์นี้วันที่เท่าไหร่
ตรงนี้วันที่สิบสองครับ
ศุกร์ใช่เหรอ
ตรงนี้สิบสอง
สิบแปด
มั่วจริง
ไล่บัดดี้เทสตัวยัน
ใช่วะ
ๆมั่วจริงๆเดี๋ยวนะไอฮิวสมองไอฮิวสมองมัน
ตรงไหนอะ อ๋อพูดถึง
สิบแปด
เสียนะครับ
สิบแปด
แปด
สิบแปดนะครับแล้วศุกร์ที่สิบแปดจะเริ่มสาขาหนึ่งนะครับ
สิบสอง
บอสจะซ้ำกันไหม
ศุกร์ที่ยี่สิบห้าก็ไปสาขาสอง
บอสจะมีซ้ำไหมหรอ
อะไรนะ
บอสจะซ้ำกันไหม
เอาวันนี้วันเสาร์
ไม่รู้เดี๋ยวพี่ไปหาบอสมาไม่รู้ใครบอสกระจอกกระจอกกระจอก
สิบดับเบิลฟอร์
ใครชนะก็เอา ซี พี สิบสามไปเปิดเล่นเลยครับ จี ซี พี สิบสาม
มันพาวเวอร์
ได้ทั้งบล็อกเลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย
พาวเวอร์เก้าพัน
ลิงเกต
โซกะ
อือ
ดับเบิลลิงเกต
โซกะ
ลิงเกต
วันเฟก ยิงไลท์สองก่อน วันเฟกคู่แข่งไลท์สอง
ตัวไหนสั่งเพม
รองเท้า
รองเท้าเตะฟาดหน้าอีกแล้ว
สแตน แล้วก็ลิงเกต
โซกะ
ไปเด็กเกตหมดครับจังหวะนี้
อืม เพเนเทตามพี่
ไม่โดน
จบเทิร์น
เดี๋ยวไปเลย ใช่แล้ว
จบแล้ว
ถึงวาระสุดท้ายของเองแล้ว
ใช่
โอ้เดี๋ยวนะมีคนเชียร์ด้วยสองคนนี้มาด้วยกันไหมเพื่อนกันไหมน่ะ
แข่งครับ
เอาเพื่อนกันใช่ไหม
เพื่อนกันที่ไม่เชียร์กันเลย
เชียร์เพม
หน้าโคตรเถื่อนครับพวกโคตรเถื่อน
เชียร์เพม
สามขี
แตก
ใช่ เชียร์
เอาเรียบร้อยอย่างรวดเร็วอ่าเป็นการลองเด็กนะครับตกลงเพลงอะไรแข่งไม่รู้ใช่ไหม
แตกแล้ว
แล้วเดียวเดี๋ยวอะไรแข่งเดียว
เอานี้เลยครับ
อันนี้เหรอโอเคเดี๋ยวเจอกันของจริงครับวันเสาร์วันอาทิตย์ค่อยอัพสวัสดีครับ
สู้สู้ สวัสดีครับ